ครับสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมเพชรปัญญานะครับ วันนี้นะครับเรามาเสนอที่ดินนะครับ ที่ดินติดภูเขาเลยนะครับ นี่ครับที่ดิน 20 ไร่นะครับ ที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับ มีแนวหลักเขตนะครับนี่ครับแนวหลักเขตของเรา หลักที่1นะครับ นี่ครับ มีโขดหิน สวยๆโผล่ขึ้นมานะครับนี่ครับกับท่านที่ต้องการอยากมีที่ดินแบบนี้นะครับ เป็นที่ดินโขดหินขึ้นแบบธรรมชาตินะครับ ด้านข้างตรงนี้ติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับ ที่ดินตรงนี้มี 20 ไร่นะครับ ตั้งอยู่ตำบลธรรมเสนนะครับอำเภอโพธารามนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับผม นี่ครับ กับท่านที่มีไอเดียที่จะทำเป็นแคมป์นะครับนี่ครับพื้นที่ของ ด้านเก่าก็จะเป็นแคมป์เก่านะครับ เป็นแคมป์ ท่านที่ต้องการอยากเปิดฟาร์มนะครับ เลี้ยง สัตว์สวยงามพวก วัวม้าอะไรต่างๆดีนะครับ ผมนี่ครับ พื้นที่ตรงนี้ วิวภูเขานะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็จะดูแห้งๆหน่อยนะครับ พอดีฝนยังไม่ได้ตกลงมานะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับอยู่เขตใกล้กับ ภูเขานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขต โพธารามจอมบึงนะครับ แล้วก็เขาชะงุ้มนะครับ อยู่เขตใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับ พื้นที่ภูเขาตรงนี้เป็นภูเขาปากกว้างนะครับ นี่ครับ มีเนื้อที่ 20 ไร่นะครับ พื้นที่ใต้ดินนะครับ สามารถขุดเจาะน้ำบาดาลได้นะครับ นี่ครับ มีโขดหินโผล่ขึ้นมานะครับ สวยๆเลยนะครับผม ท่านใดที่ต้องการอยากมีที่ดินวิวภูเขาแบบนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราขึ้นรูปแปลงให้ดูนะครับ ด้านข้างก็มีแนวรั้วด้วยนะครับ มีล้อมรั้วลวดหนามด้วยนะครับ นี่ครับ ที่ดิน 20 ไร่ตรงนี้มี แต่ พวกโครงสร้างแคมป์อะไรต่างๆ นี่เราไม่ได้ขายให้นะครับนี่ครับ โครงสร้างแคมป์ต่างๆเรายกออกนะครับโรงเรือนด้วยนะครับ นี่ครับเป็นโขดหินสวยๆเนื้อที่ 20 ไร่ตรงนี้ขอเสนอขายถูกๆเลยนะครับ ขายไร่ละ 260,000 บาทนะครับ นี่ครับด้านหน้าแปลงนะครับ ก็ลึกเข้ามาประมาณสักนะครับ หลักเขตตรงที่รถจอดด้านนั้นนะครับ ลึกเข้ามายัง สุดแนวภูเขานะครับ ก็อยู่ ลึกด้านข้างอยู่ประมาณ 230 เมตรได้นะครับ อยู่สุดแนวรั้วนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแนวรั้วขาวๆนะครับผม อยู่กับ วิวภูเขาสวยๆนะครับ
ครับตอนนี้เราตัดภาพมาตรงที่เราจะปลูกบ้านนะครับ
ครับ ตรงนี้คือเนินตั้งแคมป์ปลูกบ้านนะครับพอดียังไม่ได้ปลูกนะครับ นี่ครับจุด ทำเป็นระบบตัด จัดเป็นโรงเรือนเป็นฟาร์มแล้วด้วยนะครับเนื้อที่20ไร่ตรงนี้นะครับ
มีบ่อบาดาลในแปลงที่ดินด้วยนะครับผมขุดเจาะเรียบร้อยนะครับ
มีโขดหินมีต้นไม้นะครับวิวสวยๆเลยนะครับ ท่านใดที่อยากมี ที่ดินวิวภูเขานะครับเดี๋ยวเราชี้แนวขอบเขตนะครับ นี่ครับ แนวขอบเขตของเรานะครับหลักด้านหน้าแปลงนะครับก็อยู่ที่ประมาณที่เราชี้นี่นะครับ เดี๋ยวเราซูมให้ดูนะครับจะ นี่นะครับหลักตรงด้านนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราชี้นี่ครับหลัก เขตด้านหน้าแปลงนะครับก็จะไปออกไปยัง ด้านหน้ารถที่เราจอดนะครับ ด้านหน้ารถที่เราจอดประมาณสัก เกือบ150 เมตรได้นะครับความกว้างของหน้าแปลงนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัดไปยังด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะไปสุดแนว นะครับสุดแนว รั้วนะครับด้านข้างแท้งแบบ บาดาลเลยนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับมีบ่อบาดาลด้วยนะครับ ท่านใดที่ต้องการอยาก ทำฟาร์มหรือทำเป็นจุด ปลูกบ้านปลูกต้นไม้ต่างๆนะครับราคานี้ถือว่าถูกมากนะครับแต่โรงเรือนเราไม่ได้ให้นะครับเราให้เฉพาะพื้นที่ดินเปล่านะครับ หรือท่านต้องการจะซื้อโรงเรือนไปนะครับเดี๋ยวเจรจาคุยกันอีกทีนะครับผม ที่ดินตรงนี้นะครับ20ไร่ขอเสนอขายอยู่ที่ไร่ละ 260,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็รีบโทรมาด่วนเลยนะครับผม ที่088นะครับ452ครับ1768นะครับ กับผมเพชรปัญญานะครับนี่ที่ดินวิวเขาโขดหินสวยๆแบบนี้นะครับ ท่านที่มีไอเดียเจ๋งๆนะครับที่จะทำเกี่ยวกับจุด แคมป์จุด พักผ่อนอะไรต่างๆนะครับดีนะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับผมสวัสดีครับ